กา ชา ปอง กัน โยโย่ กดหนึ่งอันนะ หนึ่งตู้ อันไหนจะกดตู้ไหน ไปเลย ตู้นี้เหรอ ตู้เจ้าหญิงเนี่ยเหรอ ว้าว ดูนี่มีเจ้าหญิงกี่ตัวนะ ให้ตอมเลือก ลูกละเท่าไหร่รู้ไหมคะ ลูกละ100 บาทค่ะ เอาเจอเอาหมุนอีกหมุนอีกยังไม่ลง อ่ะลงแล้วลงแล้วได้ไหมได้ตัวอะไรตัวอะไรหยิบเลยหยิบเลยค่ะ
สองมือ
สองมือสองมือค่ะหยิบได้ตัวอะไร ไหนไหนได้ตัวอะไรคะ ไหนไหนถือให้คุณพ่อดูยืนให้คุณพ่อดูยืนให้คุณพ่อดูนั่นเอาเลยค่ะ
เราต้องถือค่ะ
ถือไหนไหนตอมชูให้พ่อดูเอาไหมพ่อดูหน่อยหมุนมาเลยหมุนเลยโอเค ชอบไหม ชอบมากไหม Very good.